ครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็แลงๆ นะพี่น้อง สิค่ำหน่อยหนึ่งนะ พ่อหวันลงมาจอบเยี่ยมพ่อใหญ่พงพี่น้องเอ้ย ซื้อของกินมาให้เพิ่น ซื้อปลามาให้เพิ่นนะ อันนี้ก็พ่อหวันก็มาฮอดครึ่งทางแล้ว ไปเบิ่งว่าตอนแลงๆ เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด เพราะว่าน้องพรว่าเพิ่นคาเฮ็ดกับถ่าน วนกับถ่าน บ่ได้ไปหาอยู่หากินว่าซั่น กินแต่ปลากระป๋องว่าซั่น <laughs> โอเค ไปกันพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ตะเว็นก็ตกดินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่อยๆ สองพ่อลูก โอ้ เฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ ฮะ ปาโธ่ เฮ็ดหยังกินล่ะ
หนังหมู
อ่ะ ป้อน สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีลุงป้านะ
ปาโธ่ หมาคือหลายแท้ ว่าจะพง สบายดีพี่น้องเอ้ย <coughs> ค่ำๆ มืดๆ
สบายดีพี่น้อง
แต่ได้ถ่านนี่ขุดแล้วบ่
มื้ออื่นแล้ว
เอาไปให้เด้อ ตัวซอยหนังหมู เฮ็ดหยัง หนังหมูบ่
หนังหมู
แต่โย่ มีแต่หนังกับน้ำมันนี่ เสียหยังกินน่ะ น้ำมันหมูนี่น่ะ
คนละคู่เลย
อย่าคั่ว โอ้ เนี่ยไปเอานี่มา ซื้ออันนี้มาให้นี่ ซื้อปลามาให้ ปลากับผักนี่ นี่พี่น้อง ซื้อปลานิลโตบักใหญ่มาให้เพิ่นนี่ นี่ เออ เอา มีผัก เอา ต้มก็ต้ม เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนี่ เอา เฮ็ดให้น้องพรกินนี่ เอา ครับ เอา ปลานี่
ต้มไว้
เบิ่ง แบ่ง จะแบ่งกินหนึ่ง โตใหญ่นี่ นี่ โตบักใหญ่นี่
เออ
ให้บ่นี่
ก้อยเด้เนาะ
เอาก้อยไว้ บักนาวก็มี ผักก็มีนะ เฮ็ดอะไรไหม ก้อยกินครึ่งหนึ่งก็ได้ เอาสันหนึ่งก็ได้
<coughs> ช่วยได้แล้วก็
เออ เดี๋ยวผมไปกินน้ำมันหมูนี่ โอ้ยเนาะ พอเอาไอ้ซ้ำมาใส่ ทานฮอดกันแล้วแต่ทานน่ะ มื้อเอาออกที่มื้อน่ะ
ออกแล้วมื้อ
โอ้ย มันอีช่างนี่เครื่องซอสผู้ใดนี่
โอ้ย มันใหญ่อยู่อ่ะ
ฮะ
มันเฮ็ดอยู่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เลยมันซอสตัวเองตายเด้ ป้า ผู้บ่าวเพิ่นมาหลายแท้ <laughs> มืดเลยพี่น้องเอ้ย เออ เออ นก เสียงนกเข้าฮ้องกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ เออ เอาขัวไว้ตัวไอ้หนังหมูน่ะ เฮ็ดก้อยปลาให้น้องพรกินเบิ่งหั่น สิเบิ่งฝีมือจะเฮ็ดก้อยปลาน่ะ <laughs> ฝีมือพ่อใหญ่พงษ์ มืดได้พี่น้องเอ้ย เสียงนกเข้าฮ้อง นกกวักติเว้ย นกเขาเนาะ นกกวักบ่ ยามวิดยามฝนแล้วเราก็มาดังไฟอยู่นอกพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มาดังไฟฟิงอยู่นอกพุ่น <laughs> เขาหนึ่งเลยที่เขาน่ะ
กำลัง
กำลังสิหนึ่ง เออ โอ้
ก่อน
ฟังเสียงนกพี่น้องเอ้ย เดือนกำลังออกพี่น้อง เดือน เฮ็ดหยังกินน่ะปลาน่ะ ก้อย <laughs> ก้อยแล้วซั่น <laughs> เอาเฮ็ดก้อยให้น้องพรกิน เท่านั้นบ่ได้มาหาบ่เท่านั้น เฒ่ายังเฒ่าปังบ่
ทันมา
บ่ทันมา เออ โอ้ แล้วกินปลาตัวใหญ่มื้อนี้ เฮ็ดหยังกิน
โอ้ย จะก้อยเอาได้
ก้อย <laughs> เฮ้ยพี่น้อง วันเสือโลหนึ่งขีดพี่น้องปลาตัวนี้ ปลานิล แล้วก็ผักหญ้าก็มาให้เพิ่นนำ ข่อยกะแล้วว่าเจ้าเห็นปลาเจ้าจะก้อย หัวยุ่มๆเลยปลาตัวใหญ่
ก้อย
โอ้ เสือตัวนี้ก็กันมาแต่เนาะ เสือตัวเนี้ย ซอย ซอย ซอยบักนาวก็มีเอามาให้ กินสองคนน่ะ เออ ไฟขนาดมีไฟหุงนี่พี่น้องเอ้ย เออ ขอบใจ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ ปาด หมา มาหาไอ้ยูยี่นั่นบ่ คือหลายโตแท้ นะ อันนี้ของผู้ใดนี่ ตัวใหญ่แท้
โอ้ย นี่จะตัวอึกๆ จะหมดมา
เต้ โอ้ แม่งขึ้นมากบกันเอื้อเอื้อเอื้ออยู่บ่
ไล่กันเลย
ฮะ
ไล่เลย
ไล่กันเอื้อเอื้ออยู่เด้
เออ
<laughs> มาเบิ่งพ่อใหญ่ผงสอเก็ดปลาพี่น้อง <laughs> เอามือขูดขูดเอาเลย คือบ่เอามีดอันนี้เอา เอามีดอันนี้เอา เอามือขูดเอาเลยบ่ยา
ถึงโลไปเลยเนาะ โลปลายไปเลย
โลปลายหน่อยหนึ่ง โอ้ สองคนกินบ่เบิดดอก เจ้าหาวิธีเฮ็ดปลาไว้ เอือบไว้ก็ได้ เจ้าเอือบไว้แล้วเจ้าก็นึ่ง นึ่ง
เช้าต้ม
เออ
ต้มโลด
ต้มโลด เออ นี่พี่น้อง
ต้ม
ปลานิล
ขายจะขี้ก็สด
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเลย แซ่บไปหรอ พอให้ได้กินแต่น้อยจนฮอดใหญ่ก็แซ่บแล้วเนาะ แม่นบ่ผม เลี้ยงเจ้าที่เฮ็ดกินนี่ขี้มือแล้วแต่น้อยฮอดใหญ่จังแต่ว่าบ่แซ่บจังได๋ ตอนนี้เริ่มคั่วปลาพี่น้อง โอ้ มีจักเป็กให้เราคือคักเนาะ
โอ้โห พอได้กินเฮิงแล้วเนี่ย
บ่ได้กินเฮิงน่ะดีแล้ว บ่ต้องกิน โดนๆ กินเทื่อนึงก็ได้ นี่ เจ้าก็ลืบเอาแต่ซีนมันน่ะ เออ กล้องบ่อยากโฟกัสพี่น้อง
มีดบ่จะเข้า
บ่บอกเลย เอ้า <laughs> บ่บอกเลย
บ่จะเข้านะ
ว่าสิเบิ่งเจ้าเฮ็ดวิธีใด เออ ขีดหลังกันก่อน เออ หั่น ขีดหลังนี่ก่อน เออ เออ ค่อยๆ ขีดไปเด้อ เออ <laughs> เบิ่งกันเด้อพรเด้อ ใหญ่ขึ้นเฮ็ดให้พ่อกินเด้ <laughs> นั่นนี่ นี่ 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 ซี้นมันออกมาก็ซอย ซอยบักนาวคั่น น้องพรก็ขั่วเอาเด้อ บ่ต้องกินดิบก็พอเด้อ
ก็สิ
โอ้ เนาะ ซอยก็คักบาดเนี่ย บ่ได้กินปลาตัวใหญ่โดนน่ะติ
โอ้สั่งนี้
ก็อยู่ในหนองสามนี่ก็คักเนาะ
โอ้ เอาไปขาย
เราก็อยู่ที่แล้ว ก็กแก๊กๆ สองพ่อลูกแล้ว น้องพรก็บ่มีหมู่เนาะ ก็จะขึ้นไปนอนพุ่นก็แต่พ่อใหญ่พงก็นอนอยู่คนเดียว บ่ได้อีก โอ้ ซอยแบบลูกเต๋าเลยบ่
โอ้ ซอยยำเลยเว้ย
ซอยยำ เอ้ยน้อง <laughs> ส่ำนี้แล้วก็โอเคแล้ว ส่ำนี้สองคน
โอ้
กินบ่เบิดแล้ว บ่นั่นมาเลิกบ่มานั่น บ่ได้มามื้อมามื้อบ่เนาะ
มาแล้วมื้อนี้
ฮะ
ก็มันมา
เออ กะว่าเฮ็ดกินแล้วสิมาบ่
โอ้
<laughs> ประหยัดกินแล้วข้าวมันจะพงเอ้ย
ยัดดอกก็บ่ให้กับเข้าไปนอน จะไปหันไปนี่ก็ระวังเข้ากินนะ
เฮ็ดหยังพ่อ เอาจัดเลย บักนาวหวดดูบ่
โอ้
ครัวได้ให้หลวงพ่อนี่ครัวได้บ่ บ่แล้วกินดิบเด้
<laughs>
ใส่เพียงเดียวว่าบักนาวน่ะ
เดี๋ยวพร้อมชม
โอ้ เด้ ข้าวนึ่งแต่เช้าติเด้ บ่ได้อุ่นบ่
โอ้ย จะไปเหยียบเลยนะแม่รถมันหักดีมันน่ะ เฮ็ดดีๆ เลย
แม่นเนาะ ผักหอมก็มีนะ ผักบัวหัวหอมเอามาให้ครบ โอ้ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งเรากินนี่เนาะ
โอ้
ใส่เกลือ หลังจากใส่มะนาวใส่เกลือ สูตรก้อยบ่ใหญ่ผม ยังไง แป้งนัวป่ะนี่
โอ้ ใส่หอม ใส่เผ็ด
โอ้
ตำใส่
เป็นตาแซ่บเนาะ เอา บาดนี้
มีหยัง
พอมีแฮงเลย
โอ้
เอ้ โอ้ย ปลาแดกบ่ใส่บ่
ใช่ ก็ใส่ผัก
บ่คั้นน้ำติ
บ่ บ่คั้นเลยนะ
บ่คั้นเลย
บ่
อันนั้นปรุงเลยกินได้โลด
ฮะ
โอ้ย เดี๋ยวเนาะบาดนี้
คั้นหยัง
เดี๋ยวตัวเหลือต้มเลย พญาพงต้มสุกๆ กินได้เลย จะกินดิบหลาย
ต้มแล้วตัวน่ะ
เดี๋ยวจะกินดิบหลาย
ดิบหลายก็บ่ได้
เฮ็ดก้อยแบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง <laughs> พื้นๆ เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปหากินหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เราวนแต่กับเตาถ่านแล้ว มื้ออื่นสิได้ขวดเนาะ
อุ้ย ขวดแล้ว
เออ เอาขึ้นไปให้เด้อมื้ออื่นเด้อ แล้วก็วนแต่กับเตา เราบ่ได้ไปหาอยู่หากิน มีแต่นำแต่ปลากระป๋องนี่พอไป แล้วหมู
เออ ปลากระป๋อง
เอาหมูไผมาให้กินน่ะ
หมูเลย พ่อเราบ้านจดแจ้ง
อ๋อ แต่พ่อเพิ่นเอาหมูมาให้พ่อเพิ่นน้ำมันหมูดอกบ่แม่นหมู <laughs> ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็สิได้ขึ้นเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงมาเล่น น้ำเพิ่นกลางเว้นก็บ่ได้ลงมา ก็บ่เห็นเราแต่พุ่นละ เออ อากาศอยากสิหนาวพี่น้องอยู่ดุมนี่อยากสิหนาว อยู่ตามภาษาเราสองคนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ท้องพรก็อยู่นี่
คนคนป่านะ
คนลงคนป่าเนาะ
หากินธรรมชาตินะ
หากินไปเท่า
ลงมาช่วยเลยก็ช่วย
ก็พอมีแห้งเนาะเพิ่นมาช่วยเหลือเนาะ
พอมี
พอมีแห้ง โอเคพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดนี่เราสินั่งสิอุ่นเขาหยังแหละก็เพราะว่าก็สิขึ้นเมื่อก่อน อันคลิปนี้กับเพราะว่าก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะอ่ะน้องพรลาพี่น้อง
คลิปนี้น้องพรสิขอลาพี่และน้องมือจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องพร tks ไปหน่อยแฟมิลี่ไอนัท tks ด้วยนะจ้าบ๊ายบาย
ขอบอกขอบใจทุกแรงทุกแม่งพี่น้องเบิ่งนี่แหละสภาพ ตอนเลิกๆแบบนี้ เพราะว่าเลิกๆมากก็มีคนเสริมอีกคนหนึ่งอีก แต่เราก็มานอนซื่อๆเราก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำดอกบางมื้อก็กินเป็นบ่แม่นบ่ฮอด
โดย
เออโอเคพี่น้องขอบใจทุกแรงทุกแม่งพี่น้องคลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบายเพราะว่าก็จะขึ้นเมื่อแล้ว